I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่แฟนผีจับตา นักข่าวดังคอนเฟิร์มแมนยูจ้องสอยไมเคิลโอลิเซ่ร่วมทัพล่าสุดนะครับฟราบิซิโอโรมาโนนักข่าวชื่อดังชาวอิตาลีได้ออกมายืนยันชัดเจนว่าในเวลานี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความต้องการได้ตัวไมเคิลโอลิเซ่แข้งดาวเด่นของคริสตัลพาเลซโดยที่มีอีกหนึ่งสโมสรใหญ่นะครับจ้องสอยตัวนักเตะรายนี้อยู่ด้วยเช่นกัน ล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่ของเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังนะครับที่จะเซ็นสัญญากับไมเคิลโอลิเซ่ปีกตัวเก่งของคริสตัลพาเลซในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานล่าสุดจากฟราบิซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลคนดังเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่นอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ยังมีสโมสรเชลซีนะครับเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ในเวลานี้กำลังจับตาดูสถานการณ์ของดาวเตะจอมพลิ้ววัย 22 ปีนี้อย่างใกล้ชิดซึ่งเรื่องดังกล่าวนะครับโรมาโนได้ยืนยันผ่านทวิตเตอร์ตามที่ PYS สื่อวงในของสิงห์บลูรายงานไปก่อนหน้านี้สำหรับฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ที่เพิ่งปิดฉากลงไปไมเคิลโอลิเซ่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บรุมเร้าโดยเจ้าตัวลงเล่นในเกมลีกให้กับคริสตัลพาเลซไปเพียง 19 นัดเท่านั้นแต่สามารถทำได้ถึง 10 ประตูกับ 6 แอสซิสต์และนักเตะมีค่าฉีกสัญญา 60 ล้านปอนด์นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีรายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟได้หมายตามไมเคิลโอลิเซ่ให้เข้ามาเป็นดีลแรกในการทำงานของพวกเขาหลังจากซื้อหุ้นสโมสรปีศาจแดงได้สำเร็จเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและพร้อมที่จะฉีกสัญญาคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่ทันทีนะครับหลังจากที่ตลาดฤดูร้อนเปิดทำการ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับรอปลดเอริกเทนฮากเผยแม็คเคนน่าอยากคุมแมนยูมากกว่าสิงห์ตามรายงานข่าวล่าสุดจากไอนิวนะครับได้เปิดเผยว่าในเวลานี้คีแลนแม็คเคนน่ากุนซือหนุ่มเนื้อหอมของอิปสวิชทาวน์จะชะลอการตัดสินใจอนาคตของตัวเองเพื่อรอดูสถานการณ์ความเป็นไปได้ที่จะได้รับงานคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ในเวลานี้แม็คเคนน่าเป็นกุนซือหนุ่มอนาคตไกลหลังสร้างทีมม้าขาวจนแข็งแกร่งจนในเวลานี้ตกเป็นเป้าหมายของเหล่าบรรดาสโมสรดังนะครับที่อยากได้ตัวมาทำทีมไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีรวมไปถึงไบรตันด้วยอย่างไรก็ตามรายงานข่าวล่าสุดจากไอนิวได้เปิดเผยว่าแม็คเคนน่าอยากคุมทัพปีศาจแดงมากที่สุดและเขาเลือกที่จะรอดูสถานการณ์ว่าสโมสรเก่าของตนจะปลดเอริกเทนฮากพ้นตำแหน่งผู้จัดการทีมหรือไม่ ซึ่งเป็นไปตามกระแสข่าวที่กำลังโหมอย่างหนักอยู่ในขณะนี้ ว่ากุนซือชาวดัตช์จะถูกปลดออกจากตำแหน่งอย่างแน่นอน แม้ว่าคืนนี้จะพาทีมเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ FA คัพในวันเสาร์นี้ได้สำเร็จก็ตาม สาเหตุที่กุนซือวัย 38 ปีเลือกจะรอก่อนนะครับ เป็นเพราะเขามีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นอยู่กับยูไนเต็ดหลังเคยทำงานเป็นโค้ชเยาวชนชุด U18 ก่อนจะมาเป็นผู้ช่วยโค้ชของโชเซ่มูรินโญ่เมื่อปี 2018 ถึง 2019 แม็คเคนน่าทำงานกับสโมสรจนกระทั่งถึงปี 2021 ก่อนที่จะย้ายไปคุมอิปสวิชทาวน์หลังจากนี้ข่าวเมื่อวันพฤหัสบดียังเปิดเผยด้วยว่า ตอนนี้ยูไนเต็ดได้เริ่มพูดคุยกับตัวแทนของคีแรนแม็คเคนน่าแล้ว โดยสื่อชื่อดังอย่างสกายสปอร์ตได้ระบุว่า ตัวแทนของแม็คเคนน่าได้พบกับโอมานเบราดาและเจสันวิลค็อกไปเรียบร้อยแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยปัจจุบันคีแรนแม็คเคนน่ายังมีสัญญากับอิปสวิชทาวน์จนถึงปี 2027 และสโมสรจะต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับการย้ายทีมในครั้งนี้ ซึ่งคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 4 ล้านปอนด์ นอกจากแม็คเคนน่าแล้วก็ยังมีโปเซติโน โทมัสทูเคิล โทมัสแฟงรวมไปถึงแกมพอตเตอร์นะครับรวมมีข่าวเป็นแคนดิเดตคุมทีมปีศาจแดงคนใหม่แทนที่เอริกเทนฮากเช่นเดียวกัน โดยอีกสื่ออย่างเดอะไทม์ได้รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่า ในเวลานี้คีแรนแม็คเคนน่ายังคงย้ำจุดยืนเดิมที่จะรอสถานการณ์ผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียก่อน โดยอิปสวิชทาวน์กำลังประชุมเพื่อยืนยันอัพเงินเดือนของคีแรนแม็คเคนน่าให้สูงขึ้น ขณะที่ไบรตันและเชลซีนะครับก็กำลังพยายามเจรจาอย่างต่อเนื่องกับตัวแทนของคีแรนแม็คเคนน่าในเวลานี้ ก็น่าจะเนื้อหอมสุดๆเลยนะครับสำหรับคีแรนแม็คเคนน่าในเวลานี้ และที่สำคัญเทรนโค้ชหนุ่มกำลังมาแรงนะครับหลังจากที่ชาบี้อลอนโซจุดประกายการใช้โค้ชหนุ่มให้กับเลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลที่เพิ่งผ่านพ้นไปทำให้ในเวลานี้ดูเหมือนว่าหลายสโมสรกำลังมองหาโค้ชหนุ่มเข้ามาทำทีม ซึ่งเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกก็จะดึงแวงซองกอมปานีเข้าไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เช่นเดียวกันนะครับโดยแวงซองกอมปานีก็มีอายุ 38 ปีเท่ากับคีแรนแม็คเคนนาซึ่งส่วนตัวแอดมินก็อยากให้ลองเหมือนกันนะครับสำหรับคีแรนแม็คเคนนาว่าจะสามารถปลุกปีศาจแดงได้จริง ๆ หรือไม่ แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงนะครับคิดว่าอย่างไร เหมาะหรือไม่ที่จะดึงคีแรนแม็คเคนนาเข้ามาทำทีมแทนเอริกเทนฮากลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ 4 ประเด็นก่อนเกมแมนซิตี้พบแมนยูนัดชิงชนะเลิศ FA ครับวิเคราะห์ 4 ประเด็นก่อนเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึก FA คัพ 2023 ถึง 2024 ในรอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์ถือว่าเป็นการโคจรมาพบกันอีกครั้งนะครับของคู่อริร่วมเมืองในศึก FA ครับนัดชิงชนะเลิศโดยถือว่าเป็นนัดที่สำคัญของทั้งสองทีมเป็นอย่างมากสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กัวดิโอลาต้องการคว้าแชมป์ FA ครับในฐานะดับเบิลแชมป์สำหรับฤดูกาลนี้ ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากต้องการคว้าแชมป์ FA ครับเนื่องจากโควต้าในการไปเล่นฟุตบอลยุโรปในรายการยูโรปาลีกสำหรับ 4 ประเด็นการวิเคราะห์ก่อนเกมจะมีดังนี้ 1. ความพร้อมของทั้งสองทีม ในเกมนี้ทัพเรือใบสีฟ้าจะไม่มีผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างเอเดซอนที่ได้รับอาการบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้นะครับโดยพวกเขาจะส่งตัวสเตฟานออเตกาลงสนามแทน ซึ่งในลายของผู้รักษาประตูมือสองก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะในเกมฟุตบอลถ้วยนะครับเขามักจะโชว์เซฟให้กับทีม และเฉพาะอย่างยิ่งในเกมที่พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายก็ช่วยทีมเอาไว้ได้มาก ส่วนผู้เล่นรายอื่นๆทุกคนไม่มีอาการบาดเจ็บนะครับเป๊ป กัวดิโอลามีขุมกำลังให้เลือกใช้อย่างเต็มไม้เต็มมือเลยทีเดียว ส่วนทัพปีศาจแดงเกมนี้พวกเขาจะไม่มีแฮร์รี่แม็กควายลุคชอไตเรลมาลาเซียที่ยังมีอาการบาดเจ็บนะครับและไม่มีรายชื่อติดทีมมายังลอนดอนด้วย และอีกหนึ่งนักเตะที่เพิ่งได้รับอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมในช่วงการฝึกซ้อม นั่นก็คือออกโตนี่มักซิยาลนะครับและจะทำให้เขาไม่มีส่วนร่วมในเกมนี้ เท่ากับว่าทำให้มักซิยาลปิดฉากอำลา 9 ปีกับทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังสัญญาของนักเตะจะหมดลงในเดือนมิถุนายนนี้ ส่วนผู้เล่นอย่างลิซันโดมาติเนส ราฟาเอลวารานน่าจะพร้อมสำหรับเกมนัดนี้นะครับไปให้ได้ก็ดีนะครับสำหรับอองโตนี่มักซิยาลอยู่ไปก็กินค่าเหนื่อยฟรีๆนะครับแทบจะไม่ช่วยทีมอะไรเลย ขนาดซ้อมก็ยังบาดเจ็บส่วนตัวแอดมินมองว่านอนอยู่บ้านเฉยๆน่าจะดีกว่านะครับสำหรับอองโตนี่มักซิยาล 2 นัดชิงชนะเลิศประวัติศาสตร์ เกมนี้ถือว่าเป็นนัดชิงชนะเลิศแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นับเป็นครั้งแรกที่คู่ชิงแชมป์คือคู่เดิม 2 ฤดูกาลติดต่อกัน เพราะปีที่แล้วทั้ง 2 ทีมก็เจอกัน และเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่สามารถเอาชนะไปได้ 2-1 คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จโดยในเกมนี้ทัพเรือใบสีฟ้ามีโอกาสที่พวกเขาจะกลายเป็นทีมแรกนับตั้งแต่ปี 2015 ที่ป้องกันแชมป์รายการนี้ได้ด้วย โดยทีมสุดท้ายที่ทำได้แบบนั้นก็คืออาร์เซนอลนะครับซึ่งได้แชมป์ในซีซั่น 2013 ถึง 2014 ตามด้วยฤดูกาล 2014 ถึง 2015 ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่คว้าแชมป์รายการนี้ไปแล้ว 12 สมัย ก็กลายเป็นทีมที่เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศของ FA คัพได้มากที่สุดที่จำนวน 22 ครั้งนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ครองสถิติร่วมกับอาร์เซนอลไว้ที่ 21 ครั้ง 3. ความหมายของแชมป์ที่ต่างกัน ทัพเรือใบสีฟ้าหากพวกเขาคว้าแชมป์นี้ไปครองได้ จะกลายเป็นแชมป์ FA คัพสมัยที่ 8 ของสโมสร และจะทำให้คู่อริร่วมเมืองไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปทุกรายการ และจะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 2014 ถึง 2015 เลยทีเดียว มันจะเป็นการคว้าแชมป์เพิ่มสถิติให้กับสโมสร และตัดแข้งตัดขาทีมอริร่วมเมืองให้อยู่ในยุคตกต่ำเข้าไปอีก ส่วนทัพปีศาจแดงน่าจะต้องทำงานหนักกว่าคู่แข่งนะครับ เพราะว่าในเกมนี้การเดิมพันของพวกเขาสูงกว่ามาก การคว้าแชมป์ FA ครับนอกจากจะเป็นเกียรติยศสมัยที่ 13 แล้ว ยังมีความหมายต่อการได้โควต้าไปเล่นในศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มด้วย เพราะผลงานในพรีเมียร์ลีกของพวกเขาจบอันดับที่ 8 ไม่ได้สิทธิ์อะไรทั้งนั้น 4 อนาคตของเอริกเทนฮาก 1 วันก่อนการแข่งขันแมตช์นี้นะครับจาคอบสไตเบิร์กผู้สื่อข่าวชื่อดังจากเดอะการ์เดียนได้ออกมารายงานว่ายูไนเต็ดเลือกที่จะปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งหลังจบเกมชิงชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงแม้ว่าจะสามารถคว้าแชมป์มาครองได้ก็ตาม โดยหากจะย้อนรอยกุนซือของปีศาจแดงเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับในปี 2016 ตอนที่หลุยส์ฟันเกานำทีมคว้าแชมป์ FA ครับแต่สุดท้ายก็โดนปลดทิ้งนะครับเพราะทีมอยากได้โชเซ่มูรินโญ่เข้ามาคุมทีมนั่นเอง และในเรื่องนี้ทางด้านเป๊ปกัวดิโอลาก็ได้กล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมแบบตรงไปตรงมาว่าเอริกเทนฮากจะลำบากแน่ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้แชมป์ FA ครับในวันเสาร์นี้ โดยเหมือนกับโยนความกดดันให้กับเอริกเทนฮากด้วย โดยเป๊ปกัวดิโอลากล่าวว่าทีมใหญ่อย่างยูไนเต็ดหรือซิตี้เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาไม่ชนะ คุณจะต้องเจอกับปัญหาอย่างแน่นอนสำหรับโปรแกรมการแข่งขัน FA ครับนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนนี้นะครับเวลา 21 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายนะครับของวันที่ 25 พฤษภาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอ กราบสวัสดีครับ
Mood. 80 proof's gonna lower my IQ. And I've been the same way since high school. I look shorty right in her brown eyes.